สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กันกับเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเริ่มต้น quest โลก quest หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะยาวมากๆนะครับถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยลองนึกถึงพวก quest พิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนั้นนะครับผมแต่
All the world holds dear is but a backdrop of constant motion.
ว่า มันจะยาวกว่า quest นั้นน่ะประมาณ สองถึงสาม เท่าได้นะครับยาวถึงขนาดที่ว่าผมทำทำไปเนี่ยฮาร์ดดิสก์ผมจะเต็มแล้วนะครับที่จริงผมกะว่าทำจบๆแล้วก็ค่อยไปนั่งตัดทีเดียวแล้วก็ทยอยลงให้มันเป็น
I
อี พี หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้ไปนะครับแต่ปรากฏว่าผมทำได้ประมาณครึ่งหนึ่ง เอส เอส ดี ของผมมันจะเต็มแล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะมาเริ่มทยอยอัพตั้งแต่การเริ่ม quest quest นี้เลยนะครับผมว่ามันเริ่มจากตรงไหนแล้วก็ทยอยเข้าบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามนะครับซึ่งเจ้า quest นี้เนี่ยมันจะเป็น quest อ่าตำราอรัญญกานะครับตั้งแต่บทที่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมยังอยู่บทที่สองอยู่เลยผมก็จะมีเป็นตารางในโปรแกรมยอดฮิตของผมใน Paint เหมือนเดิมนะครับอธิบายว่าไอ้ quest นี้เนี่ยมันอะไรยังไงบ้างนะครับนี่ผมก็ร่างออกมาคร่าวๆได้ประมาณนี้นะครับบทที่หนึ่งก็คือที่ผมจะเริ่มใน quest นี้เนี่ยเราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวตัวหนึ่งก่อนนะครับพอเราไปช่วยเนี่ยมันก็จะตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเข้าบทที่สองจุดหนักของมันจะอยู่บทที่สองครับก็คือก่อนที่เราจะจบบทที่สองได้เนี่ยเราจะต้องไปทำบทย่อยของบทที่สองครับมันจะให้เราไปทำนู่นทำนี่ซึ่งจะเป็น quest ฟ้าทั้งหมดแล้วก็ได้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมก็คือ มีย่อยหนึ่งแล้วก็มีย่อยในย่อยอีกทีนะครับก็คือย่อยในย่อยก็คือจะพาให้ไปจุด
Dear is but a backdrop of constant motion.
นั้นจุดนี้สี่จุดนะครับ
I stand before it, alone and unchanging.
ผมก็ไล่ทำมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ปรากฏว่ายังไม่เสร็จเลยนะครับจน เอส เอส ดี เต็มเพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตตัดอัพเป็นแบบทีละบททีละ อี พี ค่อยๆอัพแล้วก็ยาวๆไปนะครับผมไม่รู้กี่วันจะเสร็จนะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมก็จะเริ่ม quest นี้เลยแล้วกันนะครับซึ่งเจ้า quest นี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเริ่มแถวๆบริเวณนี้แหละนะครับบริเวณนี้มันจะมี เอ็น พี ซี ที่ขอความช่วยเหลือที่โดนมอนตีอยู่นะครับพอเราเข้าไปช่วยเหลือแล้วเนี่ยเราก็จะได้ quest ฟ้ามานะครับหลังจากนั้นก็จะยิงยาวเลยนะครับผมตาม quest นั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งผมก็จะมีคลิปที่ผมอัด แล้วก็เดินตาม quest ไปอยู่ด้วยนะครับส่วนทางด้านของตัวคลิปที่ผมเดิน quest เนี่ยผมจะพยายามตัดบทพูดบทคุยกับ เอ็น พี ซี ออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเหลือแค่ gameplay หรือว่า puzzle ที่มันให้ทำอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยผมจะใส่เป็นตัวหนังสืออธิบายเอาละกันนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ
I I can keep going.
Huh?
Call it ambush! Help!
Do your Take flight!
I've been through worse.
Everybody stand! Whirling!
Head this off the side. Go!
Let's light it up! Take flight!
Time to go to work.
Collecting rare and exquisite treasures. Yes.
Just like we rehearsed.
Everybody stand back! Let's light it up!
Go!
Take flight! Ha! Ha! My apologies! Do your master's bidding! My will embodied! Ha!
Hi! Don't touch me! Try this on for size.
I'm going in! Embrace the ice! Take flight! Ha! Ha!
A blade embraces its duty.